ปึ๊บ อืม มาวันนี้ ได้เนื้อมาหนึ่งโล เนื้อโคตรดีเลยครับวันนี้ อืม โอ้ยเก้าอี้ก็ไม่เป็นใจ อืม ดู อืม อืมโคตรได้ นี่ครับ ได้เนื้อมา นี่ ทีเด็ดเลยอันเนี้ย อืม น้ำจิ้มลุงต่อไม่ได้ทำเลยครับ โอ้ยมันฉ่ำเลยอะ ว้าว ดูดิครับท่านผู้ชม อือหือดู อืม ชิมก่อนได้ไหม อือหือ